ในส่วนของหน้าจอนะครับ จงหาสำหรับ 6.1 นะครับ ว่าเราจะสร้างจำนวนที่มี 3 หลัก ได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ งาน ตอบครูมาด้วยนะ เปิดไมค์ได้เลยครับ 6.1 ครับ งานคืออะไรครับ 6.1 งานคือสร้างอะไรครับ
จำนวนเต็มบวกที่มีสามหลัก
ครับ
ทั้งหมดกี่จำนวน
เดี๋ยวครูถามก่อน คนที่ตอบมาใช่เดือนเพ็ญไหมลูก ใครตอบครูเนี่ย พิมพิดา โอเค นี่พิมพิดามาตลอดเลย ดีมากลูกนะ เขาให้สร้างจำนวนเต็มบวกนะครับครูเขียนสัญลักษณ์เป็น i บวกเนาะ จำนวนเต็มกลุ่มบวกนะครับ ที่มี3หลักนะครับ3หลัก แสดงว่างานของเราก็จะมีอยู่3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ให้สร้างหลักอะไรก่อนครับ จำได้ไหมที่เราเรียนกัน หลักอะไรนะ หลักร้อยไหมเอาหลักร้อยก่อนเนาะเอาละ ตอนที่เราเรียนกันเราบอกว่าจริงๆแล้วเลขอ่ะเราสามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะครับครูขอขยื่นมาข้างล่างแป๊บนึงนะ ขีด3ครั้งใช่ไหม ข้างหน้าเป็นร้อยตรงกลางเป็นอะไรครับ10เนาะแล้วก็หลังสุดเป็น หน่วย ครับ เนาะถ้าโจทย์เป็นตัวเลขเราทำได้2แบบเอาทำแบบสีเขียวก่อนหลักร้อยเนี่ย ยกตัวอย่างเลขแรกที่เราจะเรียกว่าเลข3หลักคืออะไรเอ่ยจำได้ไหม เลขแรกเลย ของเลขที่เป็น3หลักอะครับ เท่าไหร่ครับ สมมุติเลข1นี่กี่หลักครับเลข1นี่กี่หลัก1หลักใช่ไหม1ถึง9นี่1หลักเนาะแล้วก็11ถึงอะไรครับที่เป็น2หลัก ถึงอะไรครับ99ใช่ไหมแต่โจทย์เราไม่ได้ต้องการตัวนี้นะครับเราต้องการหลักร้อยฉะนั้นเลขแรกคือ ดีมากครับตอบครูมาดีมากนะ100 101 102ใช่ไหมครับไปเรื่อยๆเนาะแต่เราไม่ไหวอ่ะเราเขียนตัวสุดท้ายเลยละกันคือ ครับ999นะครับโจทย์ยังเป็นแบบเดิมนะครับนักเรียนเนาะเอาละเนี่ยกลุ่มนี้แหละที่เราจะคุยกัน ฉะนั้นถ้านักเรียนสังเกตหลักร้อยมันใส่เลขอะไรได้บ้างครับ นักเรียนครับใส่ได้1ถึง9นะครับครูเขียนสีน้ำเงินนะใส่ได้เลข1ถึง9ซึ่ง1ถึง9เนี้ยเราตรงเนี้ยเราใส่เลข0ไม่ได้นะครับหลักร้อยเพราะว่าถ้าใส่เลข0ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีหลักร้อยฉะนั้นตรงนี้มี9ตัว นะครับลำดับต่อไปเลข10หลัก10ขอโทษทีใส่ได้กี่ตัวครับหลัก10 11ตัวเลยเหรอ คือ0ถึง ตรงนี้เราก็จะใส่ได้นะครับ10ตัว นะครับหลักหน่วยแล้วครับ หลักหน่วยใส่ได้กี่ตัว0ถึง9ดีมากครับทอง ดีมากฉะนั้นหลักหน่วยเราก็ใส่ได้ นะครับ10ตัวเหมือนกันก็คือ0ถึง9นะครับ นะ จากตรงนี้ครับนักเรียนเราก็จะใช้หลักการคูณใช่ไหมที่เราเรียนกันเราก็จะได้รู้เลยว่าตรงนี้ คูณกัน ได้เท่าไหร่เอ่ยเอาผลลัพธ์ตรงนี้ กี่ตัวครับ ครับมีพิมพิดาตอบครูมา900ตัวนะครับเนาะ900จำนวนนะครับเราก็จะมีเลขอยู่900จำนวนตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าหาก เราจะเขียนเป็นขั้นตอน ข้างบนที่ครูเว้นไว้ฉะนั้นหลักร้อยเนี่ยเราก็จะต้องใช้พลังนิดนึงเราก็เขียนว่าใส่1ถึง9ได้ ตามทันนะตรงนี้ใส่ได้9ตัว ขั้นตอนที่2ก็คือเราจะทำการใส่หลัก10นะครับ นะได้เขียนขั้นตอนให้สมบูรณ์นะครับครูขอเขียนตัวย่อนะ หลัก10ใส่ได้ ก็คือใส่0ถึง9ตรงนี้มันจะมีการใส่เข้าไปได้10ตัว แล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับ ก็ใส่หลักหน่วยนะครับ เนาะตรงนี้เราใส่ได้ นะครับก็คือ0ถึง9นะครับ ก็ใส่ได้10ตัว ครับ งานเราเสร็จแล้วทำ3ขั้นตอนเราสรุปดังนั้นครับ จะมีวิธีการในการสร้างจำนวนเต็มบวก3หลักนะครับแล้วก็เอา9ไปคูณ10นะครับ แล้วก็คูณ10นักเรียนก็จะได้ทั้งหมดนะครับ900จำนวน ครับ โอเคหลายคนบอกว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วผมจะเลือกคิดแบบไหนเลือกคิดได้ทั้ง2แบบเลยนะครับเนาะ